สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ พอดีไปซื้อเครื่องมือมาใช้งานใหม่เป็นประแจ อเนกประสงค์อัจฉริยะนะครับ หรือว่า Universal Spanner นะครับ ซึ่ง ประแจอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ ก็ราคาเขาขายเป็นแพ็คคู่นะครับ ผมซื้อมา 265 บาทนะครับ จาก Global House นะครับ แต่ก็มาดูในออนไลน์นะครับ Lazada Shopee ก็มีราคาที่ถูกกว่านี้นะครับ ราคา 98 บาทก็มีราคา 100 กว่าบาทก็มีนะครับ แต่ว่า ซื้อมาตัวนี้ก็ราคาสูงหน่อยนะครับ ก็ มันก็มีอยู่หลายเกรดนะครับ ซึ่ง ประแจ อเนกประสงค์อัจฉริยะตัวนี้นะครับ ก็ออกแบบมาเพื่อที่จะ ให้เราขันน็อตได้ หลายๆเบอร์ ด้วยกันนะครับ แล้วก็พอดีมีเพื่อนๆนะครับ ได้เข้ามาดูคลิปแล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องของประแจที่เขามีขายในออนไลน์หรือในร้านค้าเนี่ยว่ามันสามารถขันน็อตได้หลายเบอร์หลายไซส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่าถามว่าใช้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทราบว่าเป็นประแจตัวนี้หรือเปล่านะครับที่ไปเห็นมานะครับ ก็เลยนำมาแนะนำให้ดูนะครับ เผื่อว่าจะใช่อย่างที่ได้คอมเมนต์มาถามนะครับ ประแจตัวนี้นะครับก็จะมีคุณสมบัตินะครับที่สามารถนะครับล็อก น็อตได้หลายๆเบอร์นะครับ ตั้งแต่น็อตเบอร์เล็กนะครับสำหรับหัวเล็กเนี่ยนะครับ สามารถล็อกน็อตได้ตั้งแต่เบอร์ 9 ถึงเบอร์ 15 มิลนะครับ ส่วนตัวกลางนี้นะครับ ก็ ใช้กับน็อต เบอร์ 16 ถึง เบอร์ 22 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนตัวใหญ่นะครับใช้กับเบอร์ 23 ถึงเบอร์ 32 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งออกแบบมาให้สามารถ จับชิ้นงานได้อย่างแน่นหนานะครับ แล้วก็ตัวเหล็กเนี่ยนะครับ ผลิตจากเหล็กคาร์บอนนะครับ ที่มีความคงทนแข็งแรงที่สูงนะครับ ทนทานสูง แล้วก็มีด้ามจับแบบเป็นพลาสติกนะครับ พร้อมมียางกันลื่นนะครับทำให้เราสามารถจับได้อย่างมั่นคงนะครับ แล้วก็ ผลิตด้วยเทคโนโลยีนะครับ ที่รับแรงกดได้ 3 ทิศทางนะครับ คือตัวนี้ 1 ทิศทางนะครับ 2 ทิศทางนะครับ แล้วก็ตัวนี้ 3 ทิศทางนะครับ ช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับ เวลาขันยึดเนี่ยขันยึดได้ง่ายนะครับ แล้วก็ เมื่อเวลาเราขันใช้งานเนี่ยเราก็ไม่ต้องออกแรงมากนะครับ แล้วก็ สามารถใช้ ขันน็อตได้ทั้งทรงกลมหกเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือว่า ใช้ ขันท่อแป๊บจับท่อแป๊บก็ได้นะครับแล้วก็ สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับแล้วก็ สามารถพก เอาไว้ในรถยนต์หรือว่าพกไว้ที่บ้านของเรานะครับก็สะดวกในการใช้งานไปอย่างมากเลยนะครับซึ่ง เรามี2ตัวนี้นะครับก็สามารถนำไปขันน็อตได้หลายๆไซส์หลายๆเบอร์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปทดลองขันน็อตให้ดูนะครับ คร่าวๆนะครับว่ามันใช้งานได้โอเคหรือเปล่านะครับเพราะว่าลองซื้อมาใช้งานดูนะครับ เราจะมาขันน็อตที่ล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับเราจะใช้ประแจหัวกลางนะครับ เดี๋ยวเราขันออกก่อนนะครับนี่เวลาสวมประแจเข้าไปนะครับ สวมลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็เราจะต้องกดลงนะครับ นี่ออกแล้วนะครับ ออกไม่ยากนะครับ นี่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะ ขันเข้าไป นะครับเราก็หงายประแจอย่างนี้นะครับ ขันเข้าไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขัน สำหรับ ประแจตัวใหญ่ดูนะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้งานได้ เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับการขันน็อตนะครับได้หลายๆไซส์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะซื้อมาใช้งานนะครับก็ขอแนะนำนิดหนึ่งนะครับว่าเราต้องดูที่เหล็ก โครงสร้างของตัวประแจด้วยนะครับเพราะว่ามันจะสำคัญตรงจุดนี้นะครับเพราะว่าเป็นตัวรับแรงในการดึงนะครับ ถ้าเกิดว่า ราคาถูกเกินไปนะครับเหล็กตัวนี้อาจจะไม่ดีนะครับเราอาจจะต้องเลือกที่มีแบรนด์มียี่ห้อนะครับสักนิดหนึ่งนะครับราคา อาจจะสูงแต่ว่าคุณภาพก็จะดีตามราคานั้นๆนะครับคลิปนี้ก็มานำเสนอประแจอัจฉริยะนะครับอเนกประสงค์นะครับเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ